สวัสดีครับกลับมากับรายการ โอ้ไม่ บ้านคอยมันเป็นแบบนี้วะ โอ้ โอ้นั่นเดี๋ยวนั้นตามตัวอีกแล้วเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวสวัสดีสวัสดีครับกลับมากับรายการนโมโอเค เล่นเกมมันๆ วันนี้เรามาเล่นเกมไอผมเล่นห้องแข่งนะครับ ห้องแข่ง วันนี้เราจะมาเล่นห้องแข่ง EP 2บ้านแตก แต่มันเราโดนโจมตีไม่เกิดมันสุดละ โดนบุกง่ายก็ไม่แปลก บ้านเปิดไว้ช่องนึง หมานี่เดินเข้าง่าย เชื่อไหมตอนนี้ ผมเล่นเกมไปอัดคลิปไปนี่ ผมกำลังฟังเพลง ไปด้วย มันดี เอาอีเวนต์นี่ยังอยู่อีกเหรอ หาบุกชาวบ้าน หาเบียดเบียนชาวบ้านมันคือเรื่องของเรา บุกฝั่งที่ไม่ค่อยมีการป้องกันฝั่งนี้ไง2 นาทีได้3 ดาว บุกโจมตีครั้งนี้ได้8หลัก800สองคู่เลย ถ้วยรางวัลก็ได้แค่25งั้นเดี๋ยวเล่นอีเวนต์หน่อยดีกว่า งั้นอีเวนต์ก็จะคงจะหมดแล้วล่ะ ขอเซ็ตอย่าสู้ต่อ เอานี่แตก แตกก็มาเก็บตึงเรา ไอ้นี่ก็แตก อย่างน้อยเราก็บุกได้ตั้ง50กว่า นี่ก็ได้ครึ่ง แตก อัปเกรดเสร็จยังวะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยว โอ้โห ทำไมบ้านที่ผมจะบุกทำไมมัน อนาถกันทุกบ้านเลยวะ โอ้โห บ้านนี้เงินก็เยอะอยู่นะเนี่ย เออ เอาเพชรเติม เอาเพชรเติม ทุนนิยมไอ้น้อง เดี๋ยวบุกบ้านคนอื่น บุกชาวบ้านชาวช่อง ระดับอย่างเราไม่เน้นกลยุทธ์ เน้นการใช้จำนวน เราไม่เน้นกลยุทธ์จริงๆนะ เราเน้นจำนวน ใช้กลยุทธ์นิดนึงก็บุกฝั่งที่ไม่ค่อยมีอาวุธ ถ้าไอคลิปนี้ EP 2 นี่ผมไม่ค่อยพูดก็ขอโทษนะ ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไร พูดแต่ 9 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะใกล้ปิดวิดีโอแล้ว งั้นอันนี้ผมจะ นั้นวิดีโอครั้งนี้ นั้น EP นี้เราก็ต้องขอปิดจบไปครับ ไปแล้ว บายบาย บายบุย